เพาะยังไง
โอ้มีหางไม้ขายอยู่บ่
ช่วงลูกบ่ได้เจ็บกระเพาะบ่ พอเจ้าไห้นี่
บ่ หางไม้ดีกับพ่อบ่
นี่กระเพาะแบบแน่นบ่ฮ้อนนี่นะ คนเคยกินก็ได้นำเขาอยู่เงินลูกเอ้ย
เศร้าบ่พ่อ
เช้าเลย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน มาพ้อกับบ่าวเชียงน้อยอีกแล้วนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้องบ่าวเชียงว่าสิเข้าไปบ้านดงนาคำนะพี่น้องเนาะ ก็มีผู้ตู้ผู้หนึงนะพี่น้องจะเพิ่นปั่นจักรยานเนาะหรือว่าเครื่องของในรถเราน่ะเต็มอยู่จักเรามาแต่ไสพี่น้อง บ่าวเชียงสิเข้าไปหา น้องสมใจเนาะอยู่บ้านดงนาคำนะพอดีพ่อประตูเพิ่น โอเคพี่น้องเนี่ยเราก็อยู่นี่แหละเนาะเดี๋ยวบ่าวเชียงสิเข้าไปสัมภาษณ์เดี๋ยวถามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นมาแต่ไส โอ้ พ่อสบายดี
ด้วย
ผมมีมือจับเนาะเอาเข้าจอดหาก่อนก็ได้ครับพ่อ โอ้พี่น้อง เอาตั้งมันอยู่อยู่บ่ เอา
ลมนี่
มันสิล่มแล้วหาเนาะ ตีนก็เปแท้รถถีบก็บ่ได้เปบ่
บ่ได้หรอก
อ๋อโดยโดยโดยอ่ะ โดยโดยโดย โดยอ่ะเนาะอ่ะชื่อหยังพ่อเจ้าน่ะ
สมพรใส
อายุจักปีแล้ว
อายุ60กว่าแล้วลูก15 16แล้ว โดย
อ๋ออายุก็หลายเนาะ
หลาย
โดยมาเจ้ามาแต่บ้านได้น่ะ
พอฮะ
บ้านเกิดเมืองนอนเจ้าน่ะอยู่ไส
ก็คือมันพออยู่เมืองสงขลา
เมืองสงขลาอยู่สวรรค์เฮานี่บ่
สวรรค์เมืองแข้งสวรรค์เฮานี่แหละ
อ๋อ
มาผมมีไผดอกมือเขาลูกพ่อ
โดย
พ่อแม่ไปหมดแล้ว ลูกเมียเขาก็ปึกห่างทางนี้ก็สร้างทิมปะกันเลยนะ
ลูกเมียบ่ได้มีบ่เจ้าน่ะ
มีแต่ก่อนหักลาเลิกกันกับเขาหลายปีแล้วลูก30กว่าปีแล้วเขาเป็นพ่อเป็นพนักงาน สมัยเป็นตำรวจแขวงแต่ก่อนอดีตนะ
โดยโดยโดย
เดี๋ยวนี้พ่อมันก็ตกกระป๋องแล้วหาไปหากินพวกกุมปากอยู่นะ
โดยโดยอันนี้น่ะ
ไปหามาหายาแน่ลูกเอ้ย
อันนี้น่ะเจ้ามาแต่ไสอันนี้น่ะ
พอมาที่มาแต่บ้านน้องเดินนี่
มันของเดินสวรรค์นี่บ่
แต่พอสิเข้าซิโน่นี่โดย
วันนี้เจ้าสิเข้าซิโน่บ่
โดย
โอ
ไปสิ้แล้ว หักบ่มันประมาทพวกเขาสุคนคือพวกเจ้าแหละหัก ไปเขาเห็นออกเพชรแล้วก็ ลักแปดก็ว่าโอ้ย เห็นเจ้าแล้วลุงเอ้ยไปพลอยว่ะ
โดยโดย
ไปจังได๋ก็เพชรออกเพชรหมดล่ะ โดยว่าไปสิแล้ว
โดยโดยโดยอัน
พวกก็ หากินไปตามถูก
มีหยังคือหลายอย่างแท้ในรถเจ้านี่
เครื่องมันอยู่มันนอนแล้วลูก
มันมีหยังแน่นี่
ไปใช้กันนอนให้เครื่องนั้น
โดย
มีผ้าห่มมีหยังแล้วมุ้งม่านนี่แหละลูกนี่เครื่องนุ่งเครื่องถือ
เป็นมุ้งผ้าห่มผ้านอนปูนอนเจ้าหั่นบ่
โดย เจ้าโดย
โอ
เก็บ้โยมไปนำแล้วไปขายให้เวียดพอได้ เงินตื่มซื้ออยู่ซื้อกิน
โดยโดยโดย
นะครับพี่สิเล่น เฮ็ดแนวบ่ผิดกฎหมายนะลูกเอ้ย
โดยเอายังคือมีกระป๋องเจ้าเก็บกระป๋องขายนะบ่พ่อ
พอก็ได้ ฟองเบียร์
ป๋องเบียร์เป็นเล็กเป็นหยังในเก็บในถนนหนทางนี่บ่
ทุกทางนี่แหละ
อ๋อ
ในไผบ่านเขาเก็บในหมู่งานเขาอยากเขาหาย
เก็บไปหนทางไปเลยเนาะ
โดยเก็บไปเลย
โดยโดยโดย
เจ้า ฉันนะลูกเอ้ยเนี่ยลูกเอ้ยพอนี่
โอ้ โดยโดยโดย
แสนถูกทำท่าสิ้นใจนะ
อื
อันนี้ได้
ม
ที่เพิ่งไผเพิ่ง ลูกหลานก็บ่พอสำนั้นบ่มีเขาก็เขา
โดยโดยโดย อืม ปั่นไปแบบนี้ตลอดเด้อเนาะเจ้าน่ะ
เลย คำนอน
ทำใส่นอนหั่นบ่
เลยนอนศาลาแล้วลูกพ่อบ่นอนทางนอนทางน้องบอก
นอนศาลาวัดบ่
ลูกเถียงนอนศาลาวัดนอนศาลานี่ศาลาบ้านศาลาป้อมยามเขาเลย
อ๋อในป้อมยามนำถนนหนทางนี่บ่พอ
บ่แล้วป้อมมันมีศาลา ห้องบ้านขั้นบ้านเขาเลย
โอ
พอเขานอน
้ โดยโดยโดย
พอบ่นอนรู้เลยแล้วก็ย่านมีกัน เพื่อนคนบ่หันนอนเพราะว่ามันย่านโรคร้ายเด้
อืม อืมโดยโดยเดี๋ยว
โรคร้ายนี่พวกก็ย่านลูกเอ้ย
โดยโดยกับ
แล้วก็มีแต่หนึ่งมาหมู่จะเว้าไปเฮามันมี เฮา โรคร้ายพาติดหักใส่เขาอะนะ
โดยโดยกับ
ไปหาลักอยู่
โดยกับเพิ่นก็ย้านว่าเราเป็นคนลักคนหยังขโมยอีกคิดย้านเด้อเนาะ
อันนั้นแหละยังว่า โดยฉันน่ะคิดไปแล้วเว้าเท่าแหละ
โดยโดย
หากเขาก็บ่ว่าดอกเขาเบิ่งเฮาก็ได้
อืมโดยโดย
เราไปทำภาษาเราว่าซั่นนะพ่อก็ได้
อื มโดยโดยโดย
เฮาก็ รักษากฎระเบียบกฎหมายบ้านเมืองพ่อก็ฮู้คือกัน
อืมโดยโดยโอ้
ไปชิโน่กับพานังขายหากไม้อยู่แน่ลูกก็มีจัง
หางไม้หยังอะน่ะ
ที่กระเพาะหยังเลย ลูก
โอ้มีหางไม้ขายอีกบ่
ช่วงลูกบ่ได้เจ็บกระเพาะบ่ พ่อเจ้าให้นี่
อืมบ่ หางไม้ดีกระเพาะบ่
นี่กระเพาะแบบแน่นบ่ฮ้อนนี่นะ
อื
คนเคยกินก็ได้นำเขาอยู่เงินลูกเอ้ย
ม เซาบ่พอ
เศร้าเลยบ่ประมาทนะฮะคลำพริกเข้มของดอง
แต่ว่าให้คลำของกินเนาะ
คลำช่วงกินหักยา ประเภทว่า ของดองนี่แหละ เราเบี้ยก็บ่ใกล้ซะก่อนแล้วอดซะก่อน
อืมโดยโดย
ดีแล้วก็บ่ห้ามให้กิน
อืม
บ่คลำอีกดีเด้
ให้มันหายก่อนเนาะ
<laughs> โดยอาศัยกินไปซั่นโลด
อ๋อโดยโดยนี่คือ
พอได้บุญได้คุณนะลูก
อ๋อมีหางไม้เนาะ
ทางยาต้น โดยหางไม้อันนี้
ใช้มาเบิ่งอยู่หามันเป็นแบบไดน่ะ
อันนี้หางไม้ กระเพาะที่กระเพาะ
โอ้นี่บ่
นี่ก็นี่กระเพาะหมดเลย นี่
โอ้โดยโดย
เอา นี่สายข้าประจำ
เอาไปต้มบ่นี่นะ
โดยต้มกินลูก ต้มกินแต่ละหม้อนี่
อื
เวลาเขาเจ็บมันแน่นมันอังมันห่อนอักเสบมานา
ม โดยโดยโดย
ลำไส้อักเสบ ยาหลวงเอามันมาเว้าพอเว้าได้สับคุณพอแต่แก้ชั่วคราวซื่อตอนนี้เข้มดีดีเลยได้
แม่นเนาะ อ๋อ
บ้านนอกบ้านยังโซลายเขตนอกพุ่นนะเขาเป็น
โดยโดยโดย
กลางเมืองก็มีอยู่บ่หลายดอก
อืมดีอันนี้น่ะดีกระเพาะเนาะ
โดย
อ๋อมีอย่างเดียวนี่บ่ที่เอามาขายนะ
มีอยู่มียาประดงอีก
ยาปรุงก็มีอีก
ยากำลัง
โอ้มียากำลัง
โดย นี่ตัวนี้แบบ
อ๋ออันนี้ก็ต้มเหมือนกันบ่พอนี่ก็
กำลังมัน ต้มเหมือนกัน แค่ว่า
โดยโดย
พวกว่าบ่เป็นหยังแบบมันเขาจะ กินเสาจอกแรงจอกก็ได้ดองเหล้าได้
โดยโดย
หากว่าพวกกินเหล้าได้นะแต่ว่ากินเหล้าบ่ได้ก็บ่กินนะ
โดยโดยโดย
นะ
เสียงดังแน่เนาะมันอยู่ริมทางเนาะเห็นรถเห็นลา
<laughs> โดย
อื ม ทางข้างหน้าได้จ้ะมันยังก็มีนั่น
เครื่องลูกเครื่องอันนี้เนาะ
กระแตบมีกระแตบกระเป๋าเงินบ่กระเป๋าเงินบ่
ฮะ เฮ้ยเฝ้าใส่เสื้อคือมี
บ่
สบู่พอเป็นแก้ว
เอ
อันนี้ก็ที่เขาอันนี้
อ โดยโดยโดย
นี่ยังเราลูกเอ้ย
กินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้นะเจ้านะ
เลยกินแล้วกินแล้ว
อืม
พอกินแล้ว
กินเดี๋ยวก็ออกมาถึงบ่
เลย เอากินอยู่วัดเอาน้ำวัดของวัดเพิ่น
อืม
มาให้ พอบ่ป้าวัด
โดยโดยโดย
พวกนั้นคือพวกเจ้าแหละบอกพออยู่เด่น อันนั้นเพิ่นสัมภาษณ์พอคือพวกเจ้าแหละ
โดยโดยจักชื่อเราอยู่ว่าไผสัมภาษณ์เจ้านะ
บ่ได้ถามชื่อเพิ่น
นานนะบ่เพิ่นสัมภาษณ์เจ้านะ
พี่วิโก้คือกันคือพวกเจ้า
วีโก้บ่
สองคนคือพวกเจ้าผู้นึง
สองคนเนาะ
มีเครื่อง
โดยโดยนานเติบแล้ว
ยามถาม
นานเติบแล้วบ่พ่อ
โอ้ยนั่นเขาเป็นเดือนเลย
เป็นเดือนนะบ่
โอ้ยหึงแล้วเติบ หึงเติบเลย
อ๋อ
ที่เขาเดือนสองเดือนสามเดือนพุ่นเลย
โดยโดย
จนเขาเห็นมันเพชรอันออกเพชรเขาเว้าในสวรรค์นั่น
โดยโดยอัน
พอไปตลาดเขาก็เว้า
เพิ่นทายเจ้านั่นอยู่ไสน่ะ
อยู่นั่นบนเว้นบ่บัดป่าหลัก19 ใกล้จังหวัดหนองโกมมาเด้
อ๋อวัดป่านี่บ่
บ่
วัดป่าธรรมะนี่อยู่
บัดธรรมะ
ขวามือนี่เนาะ
นั่นแหละแล้วมันมีตู้ขายเครื่องมีลูกหักพ่อขายเครื่องอยู่หั่น
อ๋อโดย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 
พอไปนอนนั้น
ซองโดยโดยซอง
นอนข้างย่าเนี่ย
โดยโดย
เพิ่นจอดรถมาสัมภาษณ์พ่อถามข่าวถามยังก็คือผู้เจ้าเลย
เอ อโดยโดย
แต่ว่าเพิ่นเงินให้พอ50,000
โดยโดยโดย
ซื้อกินได้พอเด้อบ่แค่บ่มีเงินบ่เงินเลย มีพอใจป้าวัดแท้ๆบอก
โดยโดยโดย
พ่อลูก
โดยโดยอันนี้บัดนี้นะเจ้าผ่านมื้อนี้เจ้าจะเข้าบัดป่ายแล้วเนาะ
พอยังว่า บ่ คำก็สิแวนอนตูมัน
อืม
หักวัดวัดนะ
อาบน้ำในเจ้าเขานอนอาบอยู่ในบ้านบ่
บ่ได้พอเขาบ่ได้เขานอนวัดเลยเพราะว่ามันระเบียบเพิ่นเด้
เอาอาบน้ำเจ้าไปอาบอยู่ไสซะ
น้ำมัน
โดย
เชื่อกับพุ่นเลย อาบตัวลักสิบก็แล้วเลยบ่ได้อาบ
อื
<laughs> สั่งแหงแน่นอนก็ได้
ม
ผู้ใดผู้อาบชิโน่ผู้นั้นเสืออะไร
โดยโดย
ขอหาอาบนั่นเพื่อนคนบ่เรื่องเคยแล้ว
อืมโดยโดย
แล้ว ที่เสียได้ที่ชีวิตพอแล้วโอ้
โอ้ปั่นไปนำทางอยู่เนาะระวังรถล่างเด้อพ่อเด้อ
ตัวบ่มีบ่ตายบ่มีเงินตายใส่ได้บ่ได้ว่าเฉพาะโลด
อันที่อยู่
ว่าจะแจ้ง
เฮือนซ่านเจ้าก็บ่ได้มีเนาะ
บ่มีแล้ว
คือเจ้าน่ะไปแบบนี้ตลอดบ่
ไป เขาหลักคายมันนะน้องนงพอเอาไปขายหมดดินไหนดินหน้าผมบ่ได้มีสั่งนี่
ที่ให้หน้าตะกร้าอั่นบ่
ดินที่ปลูกสร้างนี่บ่มีนะลูกนะ ถึงว่าพอไปแบบนี้ยาจะเป็นหากินไป
อืม
ครับน้องชายผู้หนึ่งมันก็อยู่นี่ อันราคา
โดยโดย
มันก็คือกันนี่ยามัน ต่างคนต่างหา
ต่างคนต่างหาเนาะ
ไปไปสิลูกเอ้ย บอกกันอยู่ว่ายาเฮ็ดพิษบ้านมันเมืองหมู่ยา
โดยโดย
บ่มีหาคอกินรับจ้างกินจึงรับจ้างได้
เฮ็ดจังไดให้มันถึกในสังคมก็พอเด้อเนาะพ่อเนาะ
โดยแม่นแล้ว
เออเฮาบ่ได้ลักได้เล่มไผก็ถือว่านั่นแหละเนาะ
โอ้นะบ่รักไผญาติบ่แม่นแล้ว
โดยโดยแต่ว่าปั่นไประวังรถระวังหยังเด้อ
โดย
ปั่นจักรยานรถล่างหลายครับ
แม่นของแหละแม่นความ
อืม อันตรายเด้
ได้ก็ได้แล้ว
อืมมันลม
ความ
อืม
มันเขาลูกลูกเว้ย
โดยโดย มันยังเจ้าเฮ็ดหยังน่ะ
โอ้ตีนล่างจอก
โดย แม่งเจ้าเฮ็ดหยังน่ะ
บ่
ล้างบ่
โดย
อ๋อล้างแก้วเนาะล้างจอก อ๋อ
เก็บจอกเขา
โดยโดย
ทิ่มแล้วอ๋อใส่น้ำกิน
มีบ่น้ำกินน้ำเจ้าเดี๋ยวนี้น่ะ
มีแต่น้ำสมบ่ทันได้ตัก
น้ำเปล่าบ่มีบ่
บ่
โอ้ ถามอีกเทื่อนึงเลยเนาะ
เลย
เจ้ามาแต่บ้านใดเมืองใดนะพ่อ
พ่อฮัด
โดย
เว้าเอาบ้านพ่อก็บอกแล้วบ้านเกิดเมืองสังขอน
บ้านหยังนะ
บ้านสังขอนเมืองสังขอนนั่นแหละ
บ้านเจ้าของเมืองสังขอนเนี่ยเนาะ
บ้านเกิดเมืองนอนเลยพ่อลูกเอ้ย้
โอ โดยโดย
หากมันบ่มีไผดอกมันหมดแหละ เอ้ยน้องมันก็ไปยากพี่น้องมันก็ไปตายหมดเลย
ต่างคนต่างไปแบบอันนี้เลยเนาะ
โดยผู้นี้ไปตายอยู่ประเทศนอกก็มีลูก
โอ
เอ้ยน้องหลาน้ น้องแม่น้องพ่อเขา
อยู่ต่างประเทศนอกบ่
อยู่อเมริกาไปตายอยู่พุ่น
อยู่อเมริกาบ่เพิ่นติดต่อมาอยู่บ่
เขาจะมาก็ตายเลย มันหมดเลยนะ มันที่ก็ตายลูกที่ต่อใช้
เสียบ่ล่ะบ่
เขาเสียอยู่พุ่น
อ๋อ
มันมีไผนะลูกนะมันหมดเลยนะพ่อเลยนะ
โดยโดยโดย
ยังที่แขวนอยู่ของมันก็ได้ อยู่ไป เขาสิว่าในบ้านในเมืองใส่นอนนั้นหากินไปที่แล้ว ตามภาษา
เจ้าไปแบบนี้นี่เข้าไปในหมู่บ้านแบบว่าหรือว่าไปแบบไรพอ
บ่บ้านก็หนึ่งมันหนึ่งตลาดกับคิวรถพอไป
อ๋อไปหานั่งไปตามคิวรถนี่เนาะ
ขายนี่แน่
โอ
แล้วก็
้
แค่ยามพักนอนก็บ่ได้มีบ่อนช่องว่างบ่อนนั้น
โดยโดย
หนึ่งศาลาพอพักอยู่หันศาลา หัวพระศาลาสองมาแล้ว
โดยโดยโดย
แค่วัดก็แค่ว่าครูบาไร่ก็บ่เข้าวนเพิ่นได้
โดยโดยโดย
เขาไปมั่วบ่ได้เพราะว่ามันมั่วสุม
โดยโดย
ย่านโรคร้ายนี่แหละนะลูกเอ้ย
โดยโดยโดย
ย่านโรคโควิดนี่แหละ
เจ้าเจ้า
มันหนักหน่วงนี่
โดยโดย
พอก็ฮู้จักอยู่ดอกข่าวตัวนี้เขา
เจ้าไปจอดตามริมทางถนนที่เนี่ย แขกหน้าคนใดตานี่เพิ่นเห็นนี่เพิ่นเอาน้ำเอาหยังเข้าน้ำเจ้ากินอยู่บ่
พอหัน
โดย
บ่บางเทื่อก็
ส่วนหลายนะมี
เขาบ่ให้ได้ลูกเอ้ย
ให้เพิ่นให้อยู่บ่
หากยาคู่นี่ยาคู่ถือก็พอแท้ เพิ่นให้ได้ยาคู่ได้
อ๋อพระน่ะเนาะ
พระได้เพิ่นไปเห็นพอเลย
อ๋อโดยโดย
จอดรถอยู่นั่งในตู้ยังเพิ่นกายใส่บาตรไป เอาได้พอเลยบ่อยากเอาเลยอายต้นเพิ่นย่านบาปนะ
โดย โดยโดย
ให้เพิ่น เข้าบ่จับในที่ทงให้กับขนม
โดยโดย
มีกล้วยมีเพิ่นใส่ให้
พระน่ะเนาะ
อายหากเพิ่นได้เพิ่นก็จะบ่ทันได้ฉันเพิ่นบ่ทันเข้าวัดเพนเฮาเพิ่นมันเรือในบาทในลูก
โดยโดยโดยเพิ่น โดยโดยโดย
หากพอซาบุญคุณ
โดยโดย
พอได้มาเจอพวกลูกสบายครับ
โดยโดย
เพิ่นเป็นสุดหวดสองในพวกลูก
โดยโอเคเนาะซะเนาะเดี๋ยวเฮาสิ
เจ้าโดย
เข้าไป บ้านดงนาคำนี่เด้อพ่อเด้อ
โดย
เดี๋ยว น้ำบ่มีกินเนาะ
โดย
เอาเฮาจะเอาน้ำให้เจ้าขวดหนึ่งกับเงินจำนวน50,000นะพ่อเด้อ
โดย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 
เอาเจ้าไปซื้อ
เจ้า
ของอยู่ของกินเจ้าเด้อ
เจ้าเจ้า
พ่อ
อ่ะโดยโดย
เอารับเงินเนาะ
มั่งมี
โดยโดยโดย
นำฟ้าเบิ่งประสาทบ้านเมืองให้ลูกเอ้ย
โดยโดย
เป็นแกนนำเป็นจักรักแรงของบ้านเมืองให้พวกเจ้ามั่งมีสุขอายุวนะพระพละ
โดย
มันยืนด้วยประการลูกเอ้ยเด้อ
โอเค
ให้หามีชื่อเสียง
สาธุ
โด่งดังเรียงน้ำก่อนนี่เด้อลูกเด้อ
โดยโดย
ลูกชายเด้ออ่ะสาธุ
เฮาไปก่อนเด้อเฉพาะเด้อ
โดยเจ้าเจ้า
เดินทางเบิ่งเลยเด้อเบิ่งรถเบิ่งด้านนี่เด้อ
โดยโดยโดย
โดยโดยพ่อโดยโดย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เราก็มาแต่ทางอื่นตั้งไกลพุ่นได้พี่น้องเนาะเพราะว่า เรากับคำใส่นอนหั่นเนาะพี่น้องเนาะอันพ่อเพิ่นก็มาพ่ออันประตูเพิ่นมานำทางเนาะเพิ่นอยู่เนี่ยอยู่ศาลา หม่องส้นพุ่มส้นหยังนี่แหละพี่น้อง บ่เชียงก็เลยไปถามไทยมันก็เป็นอยู่ของเพิ่นเนาะว่าเพิ่นที่มาที่ไปนี่พี่น้อง เราก็เขาเงินคำกับบ่มีเนาะเรา บ่เชียงก็เอาน้ำให้เพิ่นขวดหนึงแล้วก็กับเงินจำนวน50,000กีบเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเราได้ มีแรงหรือว่าซื้ออยู่ซื้อกินของเราตอนเราสิเดินทางเข้าไปเซโนพุ่นน่ะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่เชียงสิได้เดินทางไปเลยพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็บ่เชียงก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามและ ให้กำลังใจบ่เชียงโดยมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ ขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อเนาะสำหรับมื้อนี้บ่เชียงก็สิได้ลาพี่น้องไปแล้วเนาะกับภาพบรรยากาศที่ประตูเราอยู่พักอยู่ศาลาเนี่ยเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องสบายดี